สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพง Marshall รุ่น Acton 3 นะครับ นี่เราก็จะมาเปิดกล่องเลยนะครับ ข้างในก็จะมีแบบเขาห่อไว้ แล้วก็จะยกออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่เขาก็ปิดไว้อีกรอบนึงนะครับ เราก็ต้องยกออกมานะครับ นี่แล้วเราก็เอากล่องมาไว้ข้างๆนี้หน่อยนึง นะครับ แล้วก็เราจะเปิดออกมาให้คุณผู้ชมดูเลย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสาย ไฟ อ๋อสายไฟอยู่ด้านล่างนะครับ <laughs> ก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ ไม่ใช่ลำโพงทิพย์นะครับ ต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบรับประกันต่างๆ ก็จะอยู่ในกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะให้คุณผู้ชมมาดูก่อนเลย Acton 3นะครับ นี่นะครับ เราจะไม่ลองเสียบให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะมารอชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ